สวัสดีทุกท่านวันนี้เราก็มากันหลายคนนะทุกท่านพอดีว่าเมื่อกี้นี้ทางคณะกรรมการของวัดนะโทรมาแล้วท่านนะครับ
เรามากับคนดังเนี่ยนะเขาคนนี้นะเขาคือคนดังเนอะ
โทรมา เออ คณะกรรมการของวัดเนี่ยโทรมาพอดีว่ามีช่างที่เขาจะรับเหมาทำเตาเผาศพเนาะมาเนาะท่านมาคุยราคามา
ไม่ใช่เขากลับเลยเหรอ
มาให้ดูแบบ
รอเป็นชั่วโมงนะ
ผมก็เลยบอกให้ให้รอให้รอก่อนเดี๋ยวจะไปคุยราคานะวันนี้น่าจะมีทีมของอ่าอันนี้มานะท่านกรมชลประทานมาทำปูกระเบื้องเนาะ
นั่นไงก็มากรมชลประทาน
อืม กรมชลประทานมารับช่วงต่อนะท่านปูกระเบื้อง
โอนเออมาเท่าแดงอะไรรุนเล็กเล็กได้เล็กอีก
อ่ะเราก็มาปรึกษาหารือกับทีมชลประทานนะท่านเอ่อทีมงานเบื้องต้นนะเดี๋ยววันนี้ทีมงานจะ
หมูมาหลายมาหน่อยก็ยังบ่ฮู้ครับมื้อนี้หั่นได้กี่คนก็เอาสำคัญละ
จะจัดการต่อนะพี่น้องเอ้ย เอา เอาซ้ำสิเอาซ้ำได้เนาะ
เอามีคนได้จังไดเขาสำคัญซะก่อน
เออเอานี่ทีมงานกรมชลประทานนะท่านจะมาช่วยปูกระเบื้องนะอันนี้ที่มันเราปูแล้วมันไม่ได้นะท่านเพิ่นก็เลยงัดออกเดี๋ยวเอาเอา
มีมีสกัดไปหา
เอาปูนกาวใส่ไหมเป็นหยัง
สกัดในมีอันสกัดแต่
เออได้ได้ได้
เอาเอาปูนกาวใส่รถบ่ต้องสกัดเป็นหยัง
ว่าตัวนี้ใช้ปูนกาวก็ได้นี่ได้อยู่
เออเอาปูนกาวยัดใส่รถบ่ต้องสกัดดอก
ได้อยู่
เออใส่ปูนหน่อยมันก็เลยตีบอกกี่อันนี้เนาะสกัดคันว่าจะเอาเดี๋ยวเอามาให้
ก็ก็เราบินเลย
อืม
ไม่ใช่เอาเยอะหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาไหมเออ
มีไว้แบบ
สกัดมีอยู่
เอามาใส่กันนี้
อืมเอาเอาตัวนี้คือปูแล้วมันเคาะอะไรเสียงดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กท่านก็เลยเอาออกเพื่อความมั่นใจในอนาคต
ปูไม่เต็มครับ
เออปูนมันไม่เต็มอ่ะเอาวันนี้ก็ทีมงานหลายคนนะอันสิแนวแนวกินเฮาไปจะได้พ่อได้มีอยู่บ่บ่บ่มีเนาะ
มีแต่ไข่กับมะแขง
ทอดไข่เอาบ่
อ๋อมังแตงเขาเต็มอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเที่ยงมาเฮ็ดกับข้าวเด้อแต่ตอนเที่ยงมาซอยกัน
ผู้ร้าย
ก็ไม่ได้เมื่ออยู่แล้วแหละอยู่นี่แหละ
เออ ตอนตอนเที่ยงมามาช่วยกันทำกับข้าว
เมื่อขึ้นฮอดเจ้า
เออ
เว้นบอกที่รถเมื่อป้าเมื่อวันจะเอิ้นให้ลบมาหัน
เอา
โทรหายาวยาวกับรับโทรศัพท์อยู่นี่
เออยังให้ได้อยู่ได้กินนำกันนานาแล้วนัดกระบุญเมื่อกระซอกกำเปกกันเนี่ยเจียด
เอาตาหนูไปซอยเพิ่นผสมเลยมันเมื่อยผู้เดียว
โทรหายาวยาวรับโทรศัพท์เลยว่ะ
อืม
โทรหาสั่งเขานี่
ฮะ
เอาทีมงานชลประทานก็จะมา รวดเดียวเลยนะจะทำสูตรใหม่ของท่านเพิ่นจะเอาปูนมาเทราดทั้งหมดเลยแล้วก็วางกระเบื้องแปะแปะแปะลงไป นะเออ จะทำแบบนั้นเอา นะจะเท เทปูนนะราดเลยนะท่านเทราดแล้วก็ อ่าแปะกระเบื้องลงไปเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำยังไงผมก็ยังไม่เคยทำสูตรนี้นะ อ่าสูตรนี้ยังไม่เคยทำนะท่าน
มาแห้งแล้วนะ
เออ
ค่อยเลยนะจะออก โอ้ย
โอ้เกือบไป
จงไว้ในน่ะแห้งน่ะให้มาถึงหมู่นี่ จะได้ตีพญายรู้เลย
อืม เอาเราไปยังนี่ฮะ ตีไว้ก่อนเราไปยังนี่
ตีไว้ก่อนน่ะ
เออ
ได้ยังแห้งอยู่
บ่ต้องถามหมอลำสิ่งเดี๋ยวตีบ่มีหมอลำ
เมื่อเมื่อวานก็ยังเอิ้นไว้อยู่เมื่อวานก็ให้เมื่อก่อนหมู่เนาะ
เอาเร็วก็นี่บ่หรือว่าพอดีแล้วบ่ ซ้ำนี่บ่พอดี
เอาสำนี้
ซ้ำนี่บ่
เออเขาคือลืมเลย โอ้ลาครับ
อ่า
สวัสดี
มันบ่ได้เนาะ
วันนี้ช่างหนูกับช่างเป็ดก็มาช่วยผสมปูนเหมือนเดิม
เออ
สั่งหนูสั่งหนู
วันนี้ ทีมชลประทานมาช่วยนะท่าน
สร้างเก้าห้า
เออ
โอ้ดูอะไร
คาดว่าน่าจะ น่าจะเสร็จไว
ทีมงานเก้าห้า
อมตะไม่จริง ถือเลขความเข้าหาห้อง
คนมีบุญเนาะอันนี้หันเลยเนาะ ฮะเจ๊เข้าหานะหมอ
เข้าหากันแม่ว่าบัด หลายคน
ถ้าก็จะเข้าหาแต่
อืม
ให้สร้างหนูกับสร้างเป็ด
เจ๊เจ๊เข้าหากันเหรอนี่
ให้
เจ๊
ให้สร้างหนู
อย่าใช้บ่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวลากคู่ไปดูอย่ามาติดคู่
สิ้นเสมอกันจะอยู่ด้วยกันได้เนาะตะหนูเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะให้ คนบ้าเห็ดมาทำกับข้าวนะท่าน
เอาตักมาไปเลย
นะ อ่า
เอาเรื่องบ่บัดนี้
พอดีว่าช่างนะท่านช่างช่างที่รับเหมาทำเตาเผาศพนี่
ชอบมิ
เพิ่นกลับไปแล้วนะท่านแต่ว่าคุยรายละเอียดกับพระอาจารย์แล้วเดี๋ยวถามพระอาจารย์อีกทีหนึ่ง นะครับว่ายังไงเนาะ เออ
สร้างหนูสร้างเป็ด
นี่จะทำที่เตาเผาศพเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
สร้างเก้าห้า
นะท่าน
สอบอันสอบเรื่องใส่ใส่เลยน่ะ
เออเอา
สิบสองนี่พอดี
โอ้ปูนเดี๋ยวสั่งมาตื้อไปเนาะบ่พ่อเนาะ
เอาเขาหยุดสงกรานต์ได้
บอบอบอได้แล้วได้แล้วคุยแล้วมีเดี๋ยวมีมา
โอ้ปูนเดี๋ยวมีมา
เขาจะมาส่งอยู่เดี๋ยวเขาอยู่ทางพุทธยาทางเขาเนาะอยู่เตียนนี่เขามี
โอ้
เขามีทีมงานส่งให้อยู่
โอ้เอาซะนะ โอ้ถ้าได้ทีมงานนี่มาตั้งแต่สองสามมื้อที่แล้วนี่คือสิแล้วเลยเนาะ
มันบ่ว่างนี่นะ
เออ
อันนี้อันนี้ก็ยังค่าเมาหลายคนนี่จะสมาได้บ่ได้
โอ้ย
ครับเลย
มัน
คอยอันคอยรักวัวก็บ่ได้เป็นเดือนบ่ได้แล้วชุดนี้
โอ้
เฮ็ดบุญก่อนเนาะ
ว่าเฮ็ด
ก่อน
มาเฮ็ดบุญก่อน
ว่า จะมาเฮ็ดรักหัวมันนี่ล่ะลูกพี่ว่ากูก็เบิ่งซอยเลยดิ
อ่าซอยกันแม่ผมใช้ปูเองนี่ไงอาทิตย์หนึ่งมันสิแล้วบ่นี่
ไปเรื่อยๆก็ว่าแหละ
สองเดือนก็ยามันนะ
เฮ็ดอยู่นี่นะโนเป็ดเนาะ
โอ้ย
นี่นี่ล่ะ อัน อันนี้ก็ ติดต่อทีมงานก็บ่ได้แต่คนเมาบ่เลยบ่จังเลยแต่ละคนเลย
อ่ะ ตอนนี้ทีมงาน
ตาหนูเมาอยู่บ่
เมาหมดนะพี่น้องเอ้ย
รถจะคล้องกันหนูไอ้อัน
ต้องการเนาะ จังเฮ็ดได้
เอาได้แล้วละนี่นะ
พอแล้วพอแล้ว
ไป
อันอันนี้ตัวนี้เลย
พอละ
เตาเผาศพนี่บ่
เราประสบเฮ็ดข้านเหรอเฮ็ดข้าน
บ่จักได้บ่จักสร้างได้
เตาเผาศพนี่ต้อง
ช่างเขา
ต้องต้องรอช่างเขาเด้พิจารณาเอาเพราะว่าจะจะให้เขาเหมาขาดไปเลย
ช่างสี่หมื่น
ค่าสร้างสี่หมื่น
ตั้งสี่หมื่น
ค่าสร้างสี่หมื่น
เฉพาะค่าสร้างสี่หมื่นตายห้าบัดนี้
อืม
บอกก่อนละ
บอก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 
เอา
บอกก่อนละร้อยกว่าบาท
บอกไฟน่ะก่อนละร้อยกว่าบาทนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลก็จะเข้ามา
อืม
เดี๋ยวคุยกัน
อืม เอามาคุยกันก่อน
แล้วจะว่าพูดถึงว่าปุ๊บ ละว่านได้บ่ สิละว่านเอาเฮ็ดเอา
บ่จักคือกันเลย
ละวันบ่ได้ดอก
ไม่บ่ล่ะ
มันนี่บ่ว่าได้บ้านเฮาสิบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
อันอันอัน อันตะไม่เวินต้องเจียงอะไร
ไม่ได้เลย
บ่เฮาเฮ็ดข้านก่อน
เออเขาเขาเขาดังแบบเยอะให้ดังเยอะตัวข้างนอกให้ตาเราไว้
ค่อยถามมันก็อิฐแต่นั่นคือกันนะครับ
ตัวตัวบนน่ะปล่อยให้ช่างเขาแต่ตัวฐานล่างเรารับผิดชอบก่อน
คือกันนั่นแหละ เขาเขามี
ความหมายฮะ
ครูบาแล้วก็เป็นอยู่ครูบาแล้วก็บอก
บาก่อน
เออครูบาก่อนแล้วก็เป็นที่จัง
เออนั่น
เป็นกันแล้ว
ถ้าถ้าถ้าชาวบ้านมาช่วยกันได้ก็จะดีเพราะว่างบเรามันไม่ได้เยอะขนาด
บ่ได้ คุยบ่ได้เลย
มันบ่ได้มีเงิน
นั้น
แม่น
หลายน่ะนะ
เงินหลายนะ
ถ้า
เข้าใจ
เออ
ถ้าถ้า
คุย
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าช่วยกันได้เนี่ยจะเป็นจะสาธุเลย
แล้วแม่นเอิ้นให้บัดเจอสั่งอะไร
เอา
เจิงเบกเจิงโดตะเบกตะโดเจอสกีนะจะมาให้ระโบตาในจะมา
ทำเฮ็ดเฮ็ดเป็นฐานมันซื่อๆก็ได้
ปล่อยแบบ
ให้ระโบ
แล้วตัวตัวของมันล่ะ
รู้เรื่องแบบมาแล้วเขา
ให้ให้จ้างมืออาชีพก็ทำ
ทำแบบอยู่แต่ฐานล่างนี่คือของเฮาก่อนฐานล่าง
เพราะว่าอันเตาเผาศพเนี่ยมันต้องใช้วัสดุที่ทนไฟ
หัวให้จะลบ
เออที่ว่า
แม่น
เราเราจะ
อิฐอิฐ อิฐกันความร้อนน่ะ
ใช้ แมนอิฐกันความร้อนแล้วกับพวกปูนกันความร้อน
ฐาน เอาง่าย ฐานล่างนี่คือให้รับผิดชอบเอาซะก่อนฐานล่างมาเปรียบเทียบนะ
อ่า
อะไร
อันปันสนัยลักษณะสนัยระโบโบซีนยางคือเท่ากับนั่งมีปรึกษาเมื่อเมื่อก็ไม่ลอกระโบตาเท่าปรึกษาหยาเท่าโน
อ่า
เจอบัดไหนเท่าออโทเอ็ดเจียงเจอบัดเจียงอะไร ตะเบบตะโดโอนให้เจอสนัยเจอทีนะ
แค่ออกแม่ไป จะไปคุยอยู่นี่
<laughs>
มึงคือมาเสียพลาดรถ
มันมันเกียร์ข้างมันเกียร์ข้าง มันไม่มันไม่ไล่จะได้มันเกียร์ข้าง
เอายังบ่เลี้ยวได้นี่ได
เอาละบ่
โอ้มึงก็ได้ จะนั่นแล้วก็ต้มเป็ดนี่เหรอ
อ้าวเขาสิต้มเป็ดแล้วได้บัดนี้ไร
มาจะปลาใสอยู่เนาะ
ต้มขาหมูกินนี่เที่ยงนี่เป็ด
อ่า ต้มเป็ดกับลาบหนูบ่ฮะ
เออลาบหนู
โอ้หนูหนูผูได้ไม่ได้
โอ้ลาบหนูแม่คักว่ะ
เอ้ย
เอานี่แหละเอาลาบหนูนี่แหละไกลดอก
เอา ฝากไว้ท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ
เนาะ